เพราะผู้ที่เชื่อในความฝันนั้นมักจะประสบผลสำเร็จเสมอ ถ้าไม่อยากให้ความฝันของคุณเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ ฝากให้เอ็กซ์เทวดาทำนายฝัน เป็นผู้นำความโชคดีไปสู่ตัวคุณนะครับ หากคุณไม่กล้าเสี่ยง มากกว่าคนทั่วไป คุณก็จะกลายเป็นแค่คนทั่วไป ฝันว่าได้กางร่ม หรือได้เห็นร่ม จำแนกความฝันและทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าได้กางร่ม กลางแดดจ้า ทำนายฝันได้ว่า สิ่งที่คิดไว้ สิ่งที่หวังไว้ ทั้งทางการงาน หรือการเงินนั้น จะมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้น การงานจะมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง จะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี การเงินนั้น จะมีผู้ใหญ่ใจดี เข้ามาคอยสนับสนุนอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค จะเป็นช่วงเวลาที่น่าลงทุนที่สุด หากฝันลักษณะนี้ หากผู้ใดฝันว่าได้กางร่มกลางสายฝน ช่วงนี้ระยะนี้ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คอยเข้ามากวนใจของคุณไม่เว้นในแต่ละวัน สุขภาพจากที่เคยแข็งแรง ก็จะมีเรื่องปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ แต่จะไม่หนักหนาสาหัสอะไร ทางด้านการเงินจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือ จากบุคคลที่อาวุโสกว่า เข้ามาหมุนใช้จ่าย และจะเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้การเงินของคุณนั้นคล่องตัว หากผู้ใดฝันว่าได้กางร่มให้ผู้อื่น ทำนายฝันได้ว่าคำพูดคำขอร้อง หรือขอความช่วยเหลือ ที่คุณได้เคยพูดไว้นั้น จะมีคนตอบสนองยอมรับฟังเป็นอย่างดี ช่วงนี้จะพูดจะเจรจากับใคร ก็จะมีคนเชื่อคุณ หรือเชื่อคำพูดของคุณสำหรับคนที่ชอบการเสี่ยงโชค จะต้องพึ่งเพศตรงข้ามและอาวุโสกว่า คุณถึงจะประสบพบกับโชคลาภดังที่คุณหวังไว้ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นร่ม ตัวเลขที่ได้คือ เก้า หก ศูนย์ ห้า หรือสอง อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ดี ถ้าหากพิจารณาองค์ประกอบความฝันได้ถี่ถ้วนมากเท่าใด การที่จะก้าวไปหยิบเงินรางวัลในแต่ละงวดนั้น ก็จะมีสูงมากขึ้นเท่านั้น ขอให้ทุกๆท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ